หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ภูพาน ภูนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่หนึ่ง ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อ สองพันห้าร้อยสิบแปด ชุดล่าสังหารชุดดาวเหนือมีภารกิจออกปฏิบัติการกวาดล้างและกวนป่าอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมรวมถึงบางส่วนของจังหวัดสกลนคร ห้วงระยะเวลาดังกล่าวนั้นการปฏิบัติการของผกค.และการกวาดล้างจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในพื้นที่ดังกล่าวดูจะรุนแรงที่สุด มีข่าวพาดหัวเกือบจะทุกวันพวกผกค.ฮึกเหิมและออกปฏิบัติการจองเวรกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกประเภททุกอาชีพ เราเองมีญาติคนหนึ่งเป็นหัวหน้าชุมสายโทรศัพท์อยู่ที่จังหวัดสกลนครขนาดแกออกตรวจสายโทรศัพท์เส้นทางจากสกลนครนาแกยังเคยโดนลอบยิงจนลูกน้องต้องเสียชีวิตตัวหัวหน้าชุมสายมีค่าหัว สามพันห้าร้อย บาทเรื่องนี้ทราบจากปากหัวหน้าชุมสายเองเลยก็ลองคิดดูก็แล้วกันแม้แต่พนักงานองค์การโทรศัพท์ยังถูกกำหนดลงในเป้าหมายฆ่าจากพวกผกค.ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพนักงานองค์การโทรศัพท์ไปเป็นศัตรูกับพวกมันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเขาจะมีอาวุธอะไรไปสู้รบปรบมือกับผกค.ได้ ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนตอนนั้นเป็นช่วงสงกรานต์เราจำได้พวกเราประจำอยู่ในฐานภูพานน้อยซึ่งเป็นฐานของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบสาม ฐานภูพานน้อยเป็นฐานที่ตั้งอยู่บนยอดภูเขาซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางพอที่จะใช้เป็นที่ตั้งปืนใหญ่ทั้งกองร้อยได้พร้อมกับกองร้อยรถลำเลียงพลสายพานหรือ เอ พี ซี อีกหนึ่งกองร้อยรวมทั้งทหารราบอีกหนึ่งกองร้อย กองร้อยรอบๆฐานมีร่องเรดถึงกันหมดตามร่องเรดทุกๆระยะห้าสิบเมตรจะมีบังเกอร์และเบิร์มสำหรับเวรยามไกลร่องเรดจะมีเรือนพักแบบกระต๊อบหลังเล็กๆนอนได้ สี่ถึงห้า คนเรียงรายกันรอบฐาน ฐานภูพานน้อยเป็นฐานใหญ่มากฐานหนึ่งณกลางฐานมีเสาไม้ใหญ่ขนาดเสาไฟฟ้าสูงขนาดเสาไฟฟ้าเหมือนกันตั้งคู่กันห่างกันประมาณสิบเมตรระหว่างเสาทั้งสองต้นมีลวดตะข่ายขึงไว้และบนตะข่ายนั้นมีอักษรที่ตัดจากไม้เรียงรายเต็มไปหมดตัวอักษรเหล่านั้นคือคำร้องของเพลงความฝันอันสูงสุด ทหารในฐานภูพานน้อยทุกคนต่างยึดมั่นในความจงรักภักดีความหมายในเนื้อเพลงความฝันอันสูงสุดจะช่วยเตือนสติของทุกคนในอันที่จะมุ่งมั่นสร้างแต่ความดีแก้ไขในสิ่งที่เคยผิดพลาดจะไม่ท้อแท้ต่อความผิดหวังทั้งปวงและจะยอมพลีแม้แต่ชีวิตเพื่อชาติและราชบัลลังก์ ด้านหน้าของฐานภูพานน้อยซึ่งแม้จะเป็นบนภูเขาแต่ก็มีทางผ่านเป็นถนนลูกรังถนนสายนั้นมีรถเมล์ผ่านตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำมีประชาชนสัญจรไปมาเสมอๆทุกคนจะมองเห็นอักษรเพลงพระราชนิพนธ์ที่ใหญ่โตราวกับป้ายยักษ์ภายในฐาน รถทุกคันทั้งรถเมล์และรถส่วนตัวซึ่งโดยมากแล้วจะเป็นรถบรรทุกจะต้องจอดรับการตรวจจากเจ้าหน้าที่ทหารที่ด่านหน้าฐานเสมอ ท่านผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่ว่าบางครั้งรถที่จอดให้ตรวจเช็คนั้นคนรถให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแม้แต่ผู้โดยสารและบางคนก็ยังร้องเพลงความฝันอันสูงสุดจากเนื้อร้องที่เขามองเห็นนั้นอยู่ประจำด้วย จริงอยู่มีคนหลายประเภทที่เราเรียกเขาว่าประชาชนบางคนก็ร้องบางคนก็ไม่ร้องคนที่ไม่ร้องหรือไม่สนใจเราก็ไม่อาจจะไปทราบภายในความคิดของเขาได้ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ถนนลูกรังสายที่ผ่านหน้าฐานนั้นไปสุดทางที่ไหนเราไม่ทราบแต่มันเข้าไปในป่าแล้วในป่านั้นก็เคยมีการปะทะกันเคยมีการตายทั้งผกคทั้งทหารดังนั้นผู้คนที่เข้าไปในป่านั้นจึงมีทั้งประชาชนผู้บริสุทธิ์และผู้ไม่บริสุทธิ์ จากการตรวจค้นเราเคยพบคนที่ซื้อเกลือวันละหนึ่งถังทุกวันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่บ้านเขากินเกลือกันอย่างไรวันละถังทุกวันทุกวัน ในป่านั้นไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ทำไมชาวบ้านจึงซื้อสายไฟไปใช้ซึ่งมันก็แปลกของอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ในข่ายของสินค้าที่เป็นยุทธปัจจัยก็ตรวจค้นได้เป็นประจำเหมือนกับทางด้านชายแดนเขมรเราเพิ่งจะทราบมาว่าผงชูรสที่เราใส่อาหารให้อร่อยขึ้นนั้นคุณสมบัติพิเศษอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็คือมันใช้ห้ามเลือดได้ชะงัดที่สุดพวกคอมมิวนิสต์เขมรยอมซื้อในราคาแพงลิบต้นทุนเราซื้อซองละหนึ่งบาทสามารถเอาไปขายแถวชายแดนเขมรได้ สามถึงห้า บาท จากสิ่งของที่ตรวจค้นพบจากพฤติการที่พวกชาวบ้านเหล่านั้นทำกันเป็นประจำทุกวันหรือบ่อยๆครั้งเราก็พอจะรู้ได้ว่ามันมีความหมายอะไรอยู่เบื้องหลังแต่พวกเราหรือชุดล่าสังหารก็ไม่ได้ทำอะไรหรือเกี่ยวข้องอะไรกับการตรวจคงปล่อยให้เป็นหน้าที่เฉพาะของฝ่ายเจ้าของฐานเจ้าของพื้นที่ นี่คือเหตุการณ์อย่างหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฐานภูพานน้อยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบสามเขาก็แสนจะปวดหัวเพราะถ้าทำอะไรลงไปก็กลายเป็นว่าทหารรังแกประชาชน ลองคิดดูว่าถ้าเป็นท่านท่านจะทำอย่างไรในเมื่อสิ่งของเหล่านั้นคือสิ่งของของพวกผกคที่ชาวบ้านเหล่านั้นเอาไปสนับสนุนผกค เขาเปรียบไว้ว่าผกคคือปลาชาวบ้านก็คือน้ำปลาจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำแล้วทหารล่ะคืออะไรคือเหยื่อของปลาอย่างนั้นหรือ ฐานภูพานน้อยเป็นฐานใหญ่มีทหารอยู่มากทุกวันจะมีทหารชุดต่างๆออกปฏิบัติการนอกฐานเป็นประจำรอบๆฐานนั้นห่างจากร่องเลดออกไปประมาณห้าสิบเมตรจะมีลวดหนามแบบหีบเพลงซ้อนกันถึงสามชั้นเป็นเครื่องป้องกันห่างจากลวดหนามออกไปอีก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรพื้นที่จะถูกปรับจนเตียนโล่งสิ่งที่จะใช้เป็นที่กำบังได้จะถูกขจัดให้หมดไปเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าโจมตีของพวกผกค ฐานทุกฐานไม่ว่าจะเป็นฐานของทหาร ตชดหรืออสมักจะถูกผกคเกาะอยู่เสมอแม้จะป้องกันดีขนาดไหนก็ตามเพราะการเกาะฐานของพวกผกคนั้นทำให้พวกมันทราบถึงความเคลื่อนไหวต่างๆของคนในฐานได้ถ้าคนในฐานเผลอเมื่อใดก็เสร็จมันเมื่อนั้นมันอาจจะโจมตีแบบโฉบฉวยหรือตีให้ฐานแตกเลยก็ได้ ฐานภูพานน้อยก็เหมือนกันรอบๆฐานเตียนโล่งออกไปตั้งกว่าหนึ่งร้อยเมตรก็ยังไม่ไหวที่จะถูกผกคเกาะชุดลาดตระเวนที่ออกลาดตระเวนรอบฐานเคยพบหลักฐานการมาเยือนของผกคอยู่บ่อยครั้ง ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรจากในฐานจะมีภารกิจยิงทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นการยิงสนับสนุนหน่วยอื่นที่ปฏิบัติการในพื้นที่บริเวณนั้นเมื่อเขาร้องขอมากับเป็นการยิงป้องกันตัวเอง การยิงแบบป้องกันตัวเองนั้นปืนใหญ่จะใช้กระสุนระเบิดหรือกระสุนลูกดอกกับชนวนเวลาชนวนของกระสุนปืนใหญ่อยู่ที่หัวของลูกกระสุนเมื่อจะใช้ให้ตั้งเวลาซึ่งเหมือนกับลานนาฬิกาการตั้งเวลาตั้งเป็นวินาทีวิธีตั้งเวลามีดังนี้คือ เมื่อเราต้องการให้กระสุนระเบิดตัวเองณระยะเท่าใดเราคำนวณออกมาว่าณระยะเท่านั้นกระสุนใช้เวลาแล่นกี่วินาทีเราเอาเวลาที่คำนวณได้กี่วินาทีนี้ไปตั้งให้กับชนวนเวลาเมื่อยิงออกไปแล้วกระสุนพ้นปากลำกล้องไปแล้วชนวนเวลาก็จะเริ่มทำงานทำงานเหมือนลานนาฬิกานั่นแหละเมื่อทำงานครบวินาทีแล้วชนวนก็จะจุดระเบิดเอง ในการยิงป้องกันฐานนั้นถ้ามีที่หมายปรากฏก็ไม่มีปัญหาอะไรยิงทันทีและแน่นอนแต่ถ้าที่หมายไม่ปรากฏให้เห็นแล้วก็ต้องเดาใจกันเป็นการยิงเผื่อไว้ก่อนอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการร้องบอกพวกมันว่ากูไม่ได้หลับนะเว้ยจากรายละเอียดของชุดลาดตระเวนที่แจ้งมาว่าบริเวณใดที่คาดว่าพวกผกคจะเข้ามาแฝงตัวอยู่เราก็ยิงไปณจุดนั้นแหละเคยยิงตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าออกไปดูก็ไม่เคยพบศพมันสักทีพบแต่ร่องรอยระเบิดของกระสุนต้นไม้ล้มทั้งต้นกอไผ่ขาดกระจุยถึงแม้จะยิงออกไปโดนพวกมันจริงๆก็อย่าหวังจะได้ศพมันเลยยกเว้นมันจะตายกันหมดขนาดปะทะกันมองเห็นศพพวกมันเจ๋งๆอยู่ต่อหน้าแท้ๆมันยังเอาศพไปได้เลยเพราะพวกมันจะต้องพยายามอย่างที่สุดที่จะต้องเอาศพของพวกมันกลับไปให้ได้ไม่รู้ว่ามันเอาไปแล้วเอาไปให้พระสวดหรือเผาวัดไหนเพราะไม่เคยเห็นสักที พูดถึงการยิงป้องกันฐานของปืนใหญ่แล้ววันนั้นปืนใหญ่ก็ยิงตามปกติตามวิสัยบังเอิญกระสุนนัดหนึ่งมันเกิดด้านขึ้นมาปกติแล้วตัวกระสุนไม่ค่อยด้านหรอกแต่ชนวนมันคงขัดข้องมันจึงไม่จุดระเบิดและกระสุนนัดที่ด้านนี่แหละคือต้นเรื่องเป็นต้นเหตุเป็นปฐมเหตุของภูพานภูนรก ไม่เคยมีใครพยากรณ์ไว้ก่อนเลยแม้จะพยากรณ์ไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อเพราะพวกเราไม่เคยเชื่อหมอดูและไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าดาวเหนือชุดล่าสังหารจะต้องพบกับความปราชัยการสูญเสียชีวิตและอวัยวะของร่างกายชนิดที่ต้องเจ็บจำไปจนวันตายและนั่นคือการสลายตัวของดาวเหนือชุดล่าสังหารผู้มีปณิธานแน่วแน่ว่ารบรบและรบ รบแบบไม่เรียกร้องสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้นไม่เลือกพื้นที่ไม่เลือกภารกิจไม่เลือกศัตรูไม่เลือกผู้ร่วมงาน เหตุการณ์ครั้งนั้นสามมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดมันยังฝังแน่นอยู่ในความทรงจำภาพของคนตายภาพของคนพิการภาพของคนเจ็บปวดทรมานด้วยพิษบาดแผลยังติดตราตรึงใจอยู่จนทุกวันนี้ สภาพการรบหน่วยทหารขนาดเล็กอย่างชุดล่าสังหารถูกตัดขาดจากหน่วยใหญ่จากหน่วยสนับสนุนเหมือนถูกปล่อยเกาะเหมือนว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางฝูงฉลามร้ายที่กำลังกระหายเหยื่อ ออกจากป่ามาได้นอนอยู่โรงพยาบาลไม่เคยมีใครไปเยี่ยมสมาคมใจบุญทั้งหลายแหล่หายเงียบหมดกระทั่งกับหน่วยปกติน้ำตามันตกในที่เห็นคนบางคนจากบางพื้นที่ที่เราเคยปฏิบัติการมาในภารกิจคล้ายๆกันกับที่เราเคยทำมาการสูญเสียหรือชัยชนะเหมือนๆกับที่เราเคยทำมาแล้วฐานบางฐานเราเคยอยู่เรารักษาเราป้องกันฐานเราไม่เคยแตกพอคนอื่นไปรับหน้าที่แทนรักษาฐานไม่ได้ฐานแตกหนังสือพิมพ์ประโคมข่าวพวกเขาก็เลยดังเป็นพระเอกเป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษได้รับความดีความชอบได้รับเหรียญตราได้รับบำเหน็จความชอบพิเศษยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้น แล้วเราล่ะชุดล่าสังหารไม่เคยได้รับไม่เคยมีใครพูดถึง ใช่แล้วเราไม่เคยเรียกร้องสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้นนี่แหละที่เขาบอกว่าคนเราจะดับจะเด่นได้ด้วยสามประการคือ หนึ่ง มีสถานการณ์เกิด สอง มีโอกาสเข้าไปแก้ไขสถานการณ์นั้นและสามมีคนประโคมข่าวซึ่งข้อสามนี้สำคัญสุด ในค่ำคืนของวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดวันนั้นที่กระสุนปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรเกิดด้านขึ้นมาศูนย์อำนวยการยิงทำการตรวจสอบหลักฐานว่ามีการคำนวณผิดหรือส่งเวลาชนวนไปให้หมู่ปืนผิดหรือไม่ปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยปกติทุกขั้นตอนแล้วนายทหารอำนวยการยิงก็ต้องไปตรวจเช็คพลประจำปืนอีกว่าได้รับคำสั่งและปฏิบัติถูกต้องครบทุกขั้นตอนหรือไม่ พลกระสุนที่เป็นพลทหารทำหน้าที่ตั้งเวลาให้กับชนวนบรรจุดินส่งกระสุนใส่ปลอกกระสุนปืนถูกเช็คด้วยการให้ทำให้ดูใหม่เพราะสงสัยว่าจะทำถูกหรือไม่ปรากฏว่าพลทหารคนนั้นทำถูกทุกประการสมกับที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี หลักฐานทุกอย่างทุกขั้นตอนปรากฏชัดแล้วว่าได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องนายทหารอำนวยการยิงจึงสรุปรายงานได้ว่ากระสุนด้าน แต่อีกแค่กระสุนด้านนัดเดียวทำไมต้องมีปัญหาอะไรด้วยคำตอบก็คือมันต้องมีกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรไม่ใช่กระสุน เอ็ม สิบหก กระสุนปืนใหญ่มีผลกระทบกระเทือนอย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าผบ.ฐานภูพานน้อยมีคำสั่งเรียกหาหัวหน้าชุดล่าสังหารดาวเหนือให้เข้าพบที่บก.ฐาน นั่งก่อนสิดาวเหนือกาแฟสักแก้วไหมขอบพระคุณครับผบ.ฐานท่านเชิญให้จ่าดาวเหนือนั่งร่วมวงอาหารเช้ากับท่านกินกาแฟกันไปท่านก็ตามไปส่วนมากผบ.ฐานจะถามถึงสารทุกข์สุขดิบรวมทั้งการรับคำสั่งงานจากบก.ทัพภาคสองส่วนหน้าปัญหาเรื่องการสนับสนุนในเรื่องการส่งกำลังบำรุงขวัญและกำลังใจของพวกเราดีมากจนท่านอดที่จะชมเชยเสียไม่ได้การคุยของท่านท่านก็บอกว่าไม่ได้เป็นการชักแม่น้ำทั้งห้ามาโอ้โลมปฏิโลมแต่อย่างใดเพราะท่านบอกว่าคุยกันในเรื่องส่วนตัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องงาน ความจริงแล้วผู้บังคับบัญชาชั้นสูงที่พูดอะไรตรงๆไม่มีอะไรเคลือบแฝงให้สงสัยแบบนี้นั้นมีไม่มากนักและพวกเรามักสบายใจอดที่จะขอบคุณเสียไม่ได้ ขออนุญาตครับหัวหน้าผมรู้สึกว่าหัวหน้าจะมีงานอะไรอยากให้ผมทำใช่หรือเปล่าครับ ปกติจ่าดาวเหนือไม่ค่อยชอบอยู่กับผู้ใหญ่ระดับผบ.นานนักแกชอบแต่ว่าเรียกหาแล้วสั่งงานเลย เดี๋ยวสิจ่าใจเย็นก่อนผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะมอบภารกิจนี้ให้จ่าดีหรือเปล่าแล้วผมยังมีคนของผมทำของได้อยู่หรือเปล่า ก็น่าจะคุยกันดีหรอกเพราะผบ.ฐานกับหัวหน้าชุดล่าสังหารต่างก็เป็นเหล่าทหารปืนใหญ่ด้วยกันต่างกันแค่คนหนึ่งเป็นนายพันส่วนอีกคนเป็นนายสิบ เมื่อคืนมีกระสุนด้านนัดหนึ่งจ่ารู้ไหมทราบครับอ๋อจริงสินะจ่าก็คอปืนใหญ่เหมือนกันนี่นาทั้งสองต่างยิ้มให้กันเพราะอารมณ์ดีดีตรงที่ทั้งสองเป็นเหล่าเดียวกันขึ้นชื่อว่าทหารแล้วอดที่จะรักเหล่าของตัวเองเสียไม่ได้ คืองี้จ่าคนของผมชุดกู้กับระเบิดมันเกิดลาพักกันหมดคนที่มีก็ไม่ชำนาญพอไอ้ครั้นจะให้ไปกู้กระสุนด้านนัดนั้นผมก็กลัวมันจะไปตายซะมากกว่า ผบ.ฐานท่านไตร่ตรองอยู่นานกว่าจะพูดปัญหาออกมาเพราะชุดล่าสังหารไม่ใช่กำลังพลของฐานภูพานน้อยแต่เป็นกำลังพลของบก.กองทัพภาคที่สองส่วนหน้าเพียงแต่มาขอพักพิงในฐานเท่านั้นแล้วถ้าจะมอบหมายภารกิจให้ก็ดูมันจะเป็นการก้าวก่ายการบังคับบัญชากันเกินไปถ้าจะทำได้ก็เป็นเพียงการขอแรงขอความช่วยเหลือกันเท่านั้น ถ้างั้นชุดล่าสังหารขอรับงานนี้ครับ